บ้านบ่งนาดี บุงนาดีเมืองไซบูทองแฝงสวัสดิเกศงานนี้ก็มีบังไฟแซนลายบางังพี่น้องเป็นงานใหญ่เนาะแต่ว่าตอนนี้มันกะนาทีฮากาเริ่มบ่ายโมงคนกับบ้านเนี่ยมาบรรยากาศกันยังบ้านเนี่ยคือคืนไปเลยคนกันยังอยู่เพือนพายงานเล่าอยู่ก็เจ้าบ้านในลงมาตอนนี้เรากะอยู่ทางหน้าฐานจุดบังไฟแต่ซิมีแต่บังไฟแซนนะพี่น้องมืัอนี้โมมีบังไฟหล่านเนะาะบังไฟแซนประมาณเจ็ดบังนะเพื่นอนเอามาจุด เป็นบังไฟมาแต่บ้านท่าโพพี่น้องขายบังไฟมาจากบ้านท่าโพบ้าในใกล้ๆกันนี่แหละไปนี่ก็กเป็นบ้านหัวหาดแลวก็บ้านท่าโพ,พเป็นบังไฟผลิตอยู่เมืองไซาภูทองเองยุดโซ่บังไฟก็อยู่นคะขัง,ขงกล่องครัวพี่น้องด้านนี้เนาะลงมานีแลวกัจะเป็นนันทานจุดบังไฟอยู่นี่เป็นงานแรกเลยพี่น้องสำหรับงานบังไฟแซนอยู่บ้านเฮาเนาะปกติแล้วมันคือปีก่อนแล้วมันงาน บนรลักสามชิมหาเป็นงานแหลกแต่ว่าน,นี่เป็นงานอยู่บรรบุงเป็นงานแหลกเลยเงานนี้มีบางไ่แซนอยู่เจ็ดบ้าง่น้นอเป็นอันขายบางไ่อันเจ็ดมานี money, ่น้ำโสเจ็บมานี่ใส่น้ำโสมาแต่บันทาโพมันบอกบางไอไมอไมโอม่บางไฟหลานบอ,บอกคือ พอหาพอเบ,บ้างตัวนี้ได้ทอทตัวใด <đ ฟ> ปีนี้นะาง,างานแรกบอกอยู่นี่ว่วางานแรกคร,รับงานแรกเลยงาน,นแรกเลยคัดอันนี้เพื่นบอกว่าบางละหนึ่งมื่นเก้านบาทวนะเป็นราคาขายกำลังกะเกียมคัดหู้อยู่หูเบิ่งไฟนี่ไม่จักขนาดบอกบิ่งไฟแสน พกขนาดเกากระสิมีใหม่ลายใหม่เลยพี่น้องกระสิมีแต่ขนาดน้อยฮอขดขนาดใหญ่สุดใหญ่สุดกระสิเป็น,นอันอยู่ในส่วนปากปากเของบางไฟนี่กระสิมีอยู่พกขนาดน้ำกันโดนบ่าไอเสด้จุดประมาณสักโมงเริ่มไปนาสองโมงเออสองโมงเพิ่ิเริ่มสตาร์ทเริ่มจุดเลยเพราะว่าบางไฟนี่ก็ลายเติบเลยพี่น้องมีอยู่แปดบ้างเนาะบางไฟใหญ่ ห้องห้องคัดไหนมันเป็นอย่างไงหจองห้อหยอดมันเวลาขาจูดขาจูดแต่เทิงเรามารวมมันบอก บางไฟมันสีใหม่แต่เทิงลงมาล้มเด้พี่น้องแไอกาเซียนใหม่ย,ยับลงมาเรื่อยๆเพราะว่าตอนแรกอา,าเซียนแห้งทรงแห้งทรงอานยกตัวบังไฟขึ้นแต่แต่ทาน <laughs> แนวบันเทิงมาแล้วพี่น้องรถแห่สำหรับสายมวน <laughs> สายมวนสายเต้นงานบุญบังไฟ ฟังแรก เรียบร้อยแล้วพี่น้องบางไพ่แสนบางทมิตรของงานบุญบ้านบูงนาดีบางไฟบางแหลกพี่น้องเป็นอันของขรงงานนำดื่มแก้วฝ้ามีไซเนาะเป็นการสิวานเงินบอ่อที่จังไดเด็กหน่อยก็ห่มกระดดอเนี่เด็กหน่อยห,อ <laughs> หอยลายคนก็มางห่มถา่ายเก็บเงินพี่น้องเถ้เ่เพื่อนสิวานเงินหรือบ,อบอ่อมาห่ม เดี๋นี่บ้างพ้อยแสนขอบพาขคุณสูทานน้ายังแต่งตนแต่งตัวยัวเออน้าอาเออคาถาว่าพื้นมากก็ดีดี่ยกัน้าพมาท่านจะยิ้มากน้า ตัวแทนจุดบังไัแสงของยันฮานเนอ เรียนไว้ค่ะไอลิ Yeah. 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 เราจะด้งานบุญบันบุงพี่น้องใช่แซนขอ้กอล์ฟนสูตรฐานอีบัาติ่3ฐานจุดหรือว่าขึ้นหางอันบังไฟไประจำบ้านบุงหน้าดีนวยที่สามนี่เดีอยน้อง าง,ง,งไข้แซน,นาบางที่สี่พี่น้องเตรียมขินห่างด้วยปะขินพันจุดน,นี่ทางเบิดอยู่แปดบางเนาะอัน <ไป S 2> นี้เป็นบางที่สี่ให้กระเครื่องตอนนี้ก็สามโ<อ> <ไป S 1> มงเครื่องเนาะ Hello. แสนบางที่หาพี่น้องอ่ะล่ารุนเมืองพี่น้องเป็นบางไฟแสนบางที่หาอยู่นในงานบัตรบุหนาดีเนาะหลังจากก็บางไฟบางนี่ทะยันก็ซูทองฝาเ้ากันสีคอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเพราะว่าตอนนี้กับไก่กสีําแล้วแต่ว่าบางไฟแสน,นยังเหลืออยู่หลายบางอยู่ คลิปนี้ก็คือจะถืงใจหลายผู้หลายคนเนาะที่บอกมาในงานบุญพี่น้องมาเที่ยวงานบุญอันนี้ก็คืองานบุญบังไฟงานแรกของ,ของเขตนี่ของเมืองนี่แหละก็เกืบอบเป็นงานสมิทธ์ของแฝงเลยเนาะที่ว่ามีบังไฟใหญ่ขนาดนี้อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจใพี่น้องหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ขอปิดไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบายเมืม่อวานที่อันสับพี่น,ออน้องฝนตกห้ามหลัดทางยืนกันไล่เว้ย là sự tốt nghe nhiều đồng cơm sạch đó